สวัสดีค่ะ วันนี้ทางโรงงานผลิตเสานะคะ และโคมถนนโซลาร์เซลล์เสาสำเร็จรูปนะคะ จะขออนุญาตนำเสนอการเลือกใช้โคมถนนโซลาร์เซลล์เสาสำเร็จรูปนะคะ ขึ้นอยู่กันด้วยหลากหลายปัจจัย อาทิเช่นตำแหน่งที่ตั้งนะคะ ในการติดตั้งปริมาณแสงที่ต้องการและงบประมาณที่มีอยู่ในพื้นที่จังหวัดนั้นๆค่ะ เพราะว่าโคมถนนโซลาร์เซลล์เสาสำเร็จรูปนี้นะคะ จะมีราคาค่อนข้างสูงกว่าโคมถนนธรรมดาทั่วไปค่ะ แต่ก็มีจุดดีนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ รบกวนฟังกันให้จบค่ะ นอกอย่างนอกจากนั้นนะคะ อย่างไรก็ตามในการเลือกใช้โคมถนนโซลาร์เซลล์เสาสำเร็จรูปนั้น ต้องคำนึงถึงพื้นที่และสภาพอากาศในแต่ละภูมิภาคด้วยค่ะ โดยทั่วไปแล้วจังหวัดที่มีแสงอาทิตย์มากนะคะ จะมีปริมาณฝนน้อยกว่านะคะ ก็จะเป็นจังหวัดกรุงเทพมหานคร จังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดนครศรีธรรมราช จึงเป็นพื้นที่ที่เหมาะเลยนะคะ ในการติดตั้งโคมถนนโซลาร์เซลล์สำเร็จรูปค่ะ โดยจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการจ่ายไฟฟ้าและเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งาน และช่วยประหยัดพลังงานได้อีกด้วยในพื้นที่นั้นค่ะ โคมถนนโซลาร์เซลล์เสาสำเร็จรูปค่ะ จะมีการแยกแผงระหว่างเสาและโคมต่างหากค่ะ ซึ่งโคมถนนโซลาร์เซลล์เสาสำเร็จรูปค่ะ จะมีด้วยกันอยู่หลากหลายเลย อาทิเช่นความสูงอยู่ที่ สี่ เมตร ห้า เมตร หก เมตร เจ็ด เมตร แปด เมตรค่ะ โคมพร้อมเสาอุปกรณ์ครบชุดค่ะ จะมีแผงนะคะ แยกออกไปนะคะ วัตต์ที่จำเป็นต้องใช้กันก็คือจะ สี่สิบ วัตต์ หกสิบ วัตต์ แปดสิบ วัตต์ หนึ่งร้อย วัตต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ค่ะ หากท่านใดกำลังมองหาโคมพร้อมเสาอุปกรณ์ครบชุด สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ แปด หนึ่ง หก หก สี่ ค่ะ ระยะเวลาในการผลิตขึ้นอยู่กับจำนวนค่ะ ส่วนลดก็สามารถแจ้งเข้ามาก่อนได้นะคะ จัดส่งได้ทุกภูมิภาคของจังหวัด แล้วพบกันค่ะ